สวัสดีครับ เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่า ชื่อประเทศที่คุ้นหูกันดีอย่างแคนาดาเนี่ยเขามีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังชื่อนี้กันครับ บอกเลยว่ามันเป็นไปด้วยความบังเอิญแล้วก็ความเข้าใจผิด จนกลายมาเป็นชื่อของประเทศที่ยิ่งใหญ่ในทุกวันนี้ครับ ใช่แหละครับ ชื่อแคนาดานี่ใครๆก็รู้จัก แต่เชื่อไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของชื่อนี้ไม่ได้มาจากการวางแผนอย่างสวยหรูเลย แต่เกิดจากความบังเอิญและความเข้าใจผิดล้วนๆเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดมันเหนือเริ่มต้นจากปริศนาเล็กๆครับ เป็นปริศนาที่เกี่ยวกับการสะกดคำนี่แหละครับ ทีนี้มีเรื่องน่าสนใจอย่างหนึ่งครับ คือปกติแล้วในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยชื่อประเทศที่ลงท้ายด้วยสระเอ เขามักจะเปลี่ยนท้ายคำอย่างเช่น อเมริกาก็กลายเป็นอเมริก หรือเม็กซิโกก็เป็นเม็กซิ แต่แปลกไหมครับที่คำว่าแคนาดากลับสะกดเหมือนกันเป๊ะๆ ทั้งในภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสเลย นี่แหละครับคือเบาะแสชิ้นสำคัญที่บอกเราว่า เอ ชื่อนี้มันน่าจะไม่ได้มาจากภาษาละติน หรือพวกภาษาโรมันเหมือนชื่อประเทศอื่นๆนะครับ เอาละครับ แล้วปริศนาการสะกดคำในภาษาฝรั่งเศสที่ว่านี้ มันกำลังจะบอกอะไรเรากันแน่ เรามาเริ่มไขคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปไกลถึงศตวรรษที่ 16 เลยครับ ตอนนั้นมีนักสำรวจชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งชื่อว่า Jacques Cartier เขาเดินทางมายังทวีปอเมริกาเหนือ แล้วในเดือนกันยายนปี 1535 เขาก็ล่องเรือไปจนถึงหมู่บ้านของชนพื้นเมืองอิโรกัว ที่ชื่อว่าสตาดาโคนาซึ่งถ้าเทียบกับปัจจุบันก็คือที่ตั้งของเมืองคุยเบกนั่นเองครับ และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับคำว่าคานาตะ ซึ่งเป็นคำในภาษาอิโรกัว มีความหมายง่าย ๆ เลยว่า หมู่บ้านหรือถิ่นที่อยู่ครับ จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้เลยครับ มีเยาวชนชาวพื้นเมืองสองคนพยายามจะบอกเส้นทางไปยังคานาตะให้กับ Jacques Cartier ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย พวกเขากำลังหมายถึงหมู่บ้านสตาดาโคนาที่เป็นบ้านของพวกเขานั่นแหละครับ แต่คาทิเย่กลับเข้าใจผิดไป คิดว่าคานาตะคือชื่อเรียกของดินแดนทั้งหมดในแถบนั้นไปเลย แต่ว่าการพูดคุยกันในครั้งนั้นมันไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เราคิดนะครับ เบื้องหลังการแลกเปลี่ยนข้อมูลนี้ มันมีความจริงที่ซับซ้อนแล้วก็น่าเศร้าซ่อนอยู่ด้วย ความจริงก็คือคาทิเย่ได้ลักพาตัวลูกชายของหัวหน้าเผ่าไปก่อน แล้วต่อมาก็ลักพาตัวหัวหน้าเผ่ากับชาวบ้านอีก 7 คนไปด้วย ในบรรดาเชลยทั้งหมด 10 คน มีแค่คนเดียวที่ได้กลับบ้านเกิด ในขณะเดียวกันนะครับ ชาวอิโรกัวกลับเป็นฝ่ายที่มอบยารักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน จนช่วยชีวิตลูกเรือของคาทิเย่ไว้ได้ แต่เรื่องน่าเศร้าก็คือ ในฤดูหนาวปีนั้น ชาวบ้านถึง 50 คน กลับต้องมาเสียชีวิตจากโรคที่ชาวยุโรปนำเข้ามาครับ และจากความเข้าใจผิดในครั้งนั้นเองครับคำว่าแคนาดาก็เริ่มแพร่หลายไปบนแผนที่ของชาวยุโรป แล้วความหมายของมันก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ในช่วงประมาณปี 1550 ชื่อแคนาดาก็เริ่มปรากฏอยู่บนแผนที่แล้วครับ แต่ในตอนนั้นมันยังหมายถึงพื้นที่เล็กๆ แถวๆริมแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์เท่านั้นเอง แต่พอเวลาผ่านไปอีกราวๆหนึ่งศตวรรษ พวกนักสำรวจแล้วก็พ่อค้าขนสัตว์ก็เริ่มเดินทางลึกเข้าไปทางตะวันตกเรื่อยๆ และพื้นที่ที่ถูกเรียกว่าแคนาดา มันก็ขยายตามไปด้วยเลยครับ จนกระทั่งถึงช่วงปี 1800 ชื่อนี้ก็ถูกใช้เรียกดินแดนที่มันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆ ซึ่งก็เหมือนเป็นการปูทางไปสู่การก่อตั้งประเทศใหม่ในเวลาต่อมานั่นเองครับ และชื่อแคนาดาก็กลายมาเป็นชื่อทางการจริง ๆ ผ่านเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองหลายครั้งเลยครับ เริ่มจากปี 1791 ที่มีการแบ่งอาณานิคมเป็นแคนาดาตอนบนกับแคนาดาตอนล่าง ต่อมาในปี 1841 สองส่วนนี้ก็รวมกันเป็นจังหวัดแคนาดา และท้ายที่สุดในปี 1867 ชื่อนี้ก็ได้รับเลือกให้เป็นชื่อของประเทศใหม่ที่ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการครับ และในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆของการก่อตั้งประเทศนี่เองครับ ที่มีการตัดสินใจครั้งสุดท้ายที่ทำให้ชื่อแคนาดา กลายเป็นชื่อที่ใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้ คือในปี 1867 เนี่ย การเลือกชื่อนี้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ตัวเลือกเดียวที่มีการพิจารณากันนะครับ มีชื่ออื่นเสนอเข้ามาด้วย และนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยครับ นั่นก็คือบรรดาชื่อต่างๆ ที่แคนาดาเกือบจะได้ใช้ แต่สุดท้ายก็ถูกปัดตกไป ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่า ถ้าเราต้องตั้งชื่อประเทศเกิดใหม่ที่มันใหญ่มาก ทอดยาวจากมหาสมุทรฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีครับ นี่คือรายชื่อบางส่วนที่เคยถูกเสนอเข้ามาครับ น่าสนใจมากเลย มีทั้งโบลิเลียที่แปลว่าดินแดนทางเหนือ คาโบเทียที่ตั้งชื่อตามชื่อนักสำรวจ หรือวิกตอเรียแลนด์เพื่อเป็นเกียรติแด่สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย แล้วก็มีชื่อแปลก ๆ ที่เป็นตัวย่อด้วยนะครับ อย่างทูโปเนียและเอฟิสกาที่มาจากการเอาตัวอักษรแรกของชื่อดินแดนต่างๆ มารวมกันครับ มีนักการเมืองคนสำคัญในยุคนั้นครับ ชื่อโทมัส ดาร์ซี่แม็กกี้ เขาพูดถึงเรื่องนี้ไว้ได้น่าสนใจมาก ๆ ในปี 1865 พูดประมาณว่า ผมอยากจะถามหน่อยเถอะว่า จะรู้สึกกันยังไง ถ้าวันดีคืนดีตื่นขึ้นมา แล้วพบตัวเองไม่ใช่ชาวแคนาเดียน แต่กลายเป็นชาวทูโปเนียน หรือชาวโฮชลกันแดไปซะแล้ว โอ้โห คำพูดนี้คือชัดเลยนะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยการใช้ชื่อที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว มันก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนั่นเองครับ และนี่ก็คือบทสรุปของการเดินทางอันน่าทึ่ง จากคำง่ายๆ ที่แปลว่าหมู่บ้านในภาษาของชนพื้นเมือง ผ่านความเข้าใจผิดของนักสำรวจ จนกลายมาเป็นชื่อของประเทศที่ยิ่งใหญ่ เรื่องราวของแคนาดาก็เหมือนกำลังเตือนเราว่า เบื้องหลังชื่อที่ดูธรรมดาธรรมดา อาจจะมีประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อน และเรื่องราวที่คาดไม่ถึงซ่อนอยู่เสมอเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
และถ้าท่านชอบก็ช่วยกด subscribe กด like ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่ารู้เกี่ยวกับแคนาดา หรือถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์นะครับ